สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion เจอกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นช่องแบ่งปันความรู้จากงานตัดเย็บเสื้อผ้า แล้วก็ด้านงานแพทเทิร์น คลิปนี้มาทำเสื้อน่ารักน่ารักกันนะคะ จะเป็นเสื้อที่ใส่พอดีตัวค่ะ ซิปด้านหลัง ตัวเสื้อ ชิ้นหน้าจะแยกชิ้น ชิ้นหลังจะมีแค่เกล็ดนะคะ แล้วก็ใส่ซิปด้านหลัง แล้วก็จากเอวลงไปก็จะมีระบายนะคะ ซึ่งจะเป็นเสื้อที่ใส่พอดีตัว ซึ่งจะมาทำไซส์ เอ็ม นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเจ็ดครึ่งนะคะ บวกลบคูณหารไม่เรียบร้อยแล้ว จะทำแบบง่ายๆอะค่ะ ไม่ต้องบวกลบคูณหารอยู่ ดิฉันจะใช้ผ้าสีดำแทนกระดาษนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นเส้นชัด จากด้านบนให้วัดลงมาหนึ่งไม้บรรทัด เส้นยาวออกไปนะคะ ฝังเข้าหาตัววัดเข้าไปหนึ่งไม้บรรทัด ความยาวของเสื้อกำหนดที่ สามสิบหกจุดห้า ค่ะ ตีเส้นยาวออกไปค่ะ ความกว้างของเสื้อ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางคอหน้าให้วัดลง สาม เซนติเมตร เส้นข้างคอ สี่จุดห้า เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอหน้าค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดรักแร้นะคะ ให้วัดลง สิบแปดจุดห้า ด้านนี้ก็วัดลงมา สิบแปดจุดห้า ตีเส้นเป็นแนวนอนจะเป็นเส้นอกค่ะ จากเส้นอกก็วัดลง สาม เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ต่อไปมาหาในส่วนของรักแร้นะคะ เส้นอกให้วัดเข้ามา ห้าจุดสองห้า เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็ตีเส้นขนานมาที่ด้านบนค่ะ จากเส้นนี้ก็วัดขึ้นมา สามจุดห้า เซนติเมตร จากจุดนี้ก็ตีเส้นลงไปนะคะ ไปที่จุด สามจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ในส่วนนี้ก็โค้งนิดๆค่ะ แต่งเส้นให้สวยงามค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของเกล็ดเอว ให้วัดออกไป แปดจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็วัดออกไปอีก สาม เซนติเมตร เส้นอก วัดเข้าไป เก้า เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ จะเป็นเส้นเกล็ดนะคะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จากจุดนี้ก็วัดลงไป สิบสี่ เซนติเมตร ก็ลักษณะครึ่งหนึ่งของเส้นนี้นะคะ แล้วก็โค้งเส้นนิดๆค่ะ เส้นเกล็ด หนึ่งจุดห้า นะคะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากเส้นด้านล่าง ก็โค้งเส้นมาบรรจบกันนะคะ อีกจุดหนึ่งของเกล็ด ก็ตีเส้นมาที่เส้นใต้ อกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เส้นนี้ก็วัดเข้ามา หนึ่ง เซนติเมตร เพื่อเก็บเอวนะคะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ส่วนนี้ก็ เก็บคอนิดหนึ่งนะคะ ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลัง แล้วก็ให้ปิดเกล็ดนะคะ แล้วก็โค้งเส้นให้สวยงามค่ะ โค้งนิดๆค่ะ แล้วก็แต่งเส้นใหม่นะคะ ขออนุญาตถอดออกนะคะ แล้วก็ให้ตัดตามที่วาดไว้นะคะ จะแยกเป็นสองชิ้นค่ะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ในส่วนของเกล็ดก็ตัดออกไปนะคะ แล้วก็มาประกบกันอีกครั้งหนึ่ง ชิ้นที่หนึ่งจะเป็นการวางสันทบ ชิ้นที่สองวางสองชิ้นค่ะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ มากกว่าชิ้นหน้านิดหนึ่งนะคะ จะกำหนดที่ สามสิบแปด เซนติเมตร เพราะว่าเมื่อนำมาประกอบกันก็จะเท่ากันนะคะ แล้วก็แต่งเส้นนิดหนึ่ง ความกว้างของเสื้อ ยี่สิบสาม เซนติเมตรนะคะ จะทำ เล็กกว่าชิ้นหน้านิดหนึ่ง แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จุดรักแร้ให้วัดลงมา ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ จะมากกว่าชิ้นหน้านิดหนึ่งค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน จุดคอลึกวัดลง หนึ่งจุดห้า เส้นข้างคอ เท่ากับชิ้นหน้าคือ สี่ สี่ครึ่งนะคะ แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ จุดรักแร้ก็วัดเข้าไป ห้าจุดสองห้า เท่ากับชิ้นหน้านะคะ ตีเส้นขนานขึ้นมาค่ะ แล้วก็วัดขึ้น สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ เพื่อที่จะเป็นเส้นรักแร้ค่ะ ตีเส้นลงมาค่ะ แล้วก็โค้งนิดหนึ่งค่ะ เป็นเส้นรักแร้เส้นนี้ แต่งเส้นให้สวยงามค่ะ ต่อไปก็มาทำในส่วนของกึ่งกลางหลังวัดเข้า หนึ่ง เซนติเมตร เก็บเอวนะคะ เกล็ดหลังวัดเข้ามา แปด เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็ทำเกล็ด สอง เซนติเมตร จากเส้นอก วัดลงไป สอง เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นเกล็ดเชื่อมกันค่ะ ก็จะเป็นเส้นเกล็ดหลัง ด้านนี้ก็เก็บเอว หนึ่ง เซนติเมตร ด้านหลังใส่ซิปให้วัดเข้ามาครึ่งเซนติเมตรนะคะ ก็จะใส่ซิปประมาณ สิบสี่ นิ้วนะคะ ในส่วนของรอบคอก็ใช้วิธีการกุ้นนะคะ ในส่วนของวงแขนก็ทำสาบหลบค่ะ ในส่วนของการวางผ้าชิ้นหลังวางผ้าสองชิ้น เพราะว่ามีการใส่ซิปหลังค่ะ ต่อไปก็มาทำในส่วนของระบายกันนะคะ เมื่อปิดเกล็ดนะคะ รอบเอวก็จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นิ้วนะคะ ซึ่งถ้าใครต้องการให้เล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งก็สามารถขยับขยายออกมาได้นะคะ ถ้าเป็นเซนติเมตรก็จะได้ เจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ในการทำระบาย ความกว้างใช้ สิบ เซนติเมตร ในส่วนของรูด ก็คือใช้ไปอีกหนึ่งเท่านะคะ หรือว่า น้อยกว่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ ตามชอบ แล้วก็เย็บรูดสองครั้ง นำมาต่อกันนะคะ ก็จะได้เป็นเสื้อ แขนล้ำที่สวย ในส่วนของรอบคอก็ใช้วิธีการกุ๊นนะคะ ในส่วนของวงแขนก็ทำสาบหลบค่ะ คลิปนี้หวังว่าคงถูกใจนะคะ รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิป ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ